เล่ห์รักเจ้าทะเลทราย อี พี ห้า ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ อายายิ้มละไม มองใบหน้าแดงก่ำของใบไม้ แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับหญิงสาว การปรากฏตัวของใบไม้สร้างความกังวลใจให้กับญาติบางคนของอายา หากไม่ใช่เพราะอายามีอิทธิพลมากที่สุดในตระกูล พวกเขาไม่มีทางเจียดเวลามายืนรอรับเป็นชั่วโมง ทั้งที่ชีวิตตนเองก็สุขสบายดีอยู่แล้ว แต่กลับต้องมาคอยต้อนรับผู้หญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่ง หลังจากเข้ามาภายในคฤหาสน์ อายาราวกับคอยเอาอกเอาใจหญิงสาวคนนั้น อย่างออกนอกหน้า ราเชนกล่าวอย่างเดือดดาล แค่ผู้หญิงคนเดียวถึงกับต้องเรียกให้พวกเราทุกคนมาคอยต้อนรับกันซะใหญ่โต นี่ขนาดยังไม่ทันได้แต่งเข้ามา ก็แทบจะให้พวกเราเอาอกเอาใจขนาดนี้แล้ว อีกหน่อยถ้าแต่งเข้ามาแล้วจะขนาดไหน งั้นก็ต้องดูต่อไปว่าผู้หญิงคนนั้นจะได้แต่งเข้ามาหรือเปล่า จีฟาตอบ ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับหญิงสาวชาวต่างชาติ ที่อายาพามาแนะนำได้ เมื่อเทียบกับมายา ที่เป็นหญิงสาวชาติเดียวกันแล้ว ทุกคนในครอบครัวต่างยอมรับเธอมากกว่า ถึงแม้จะมีคนคัดค้านไม่เต็มใจ อายายังคงยืนยันตามความคิดของตนเอง หลังจากบดีมยืนรออายาอยู่ภายในห้อง เขาได้เห็นใบหน้าเปื้อนยิ้มของอายา ก็แทบจะรักษาสีหน้านิ่งเฉยไว้ไม่อยู่ เผลอเอ่ยปากออกมา ท่านอายาคิดดีแล้วหรือครับ ที่จะแต่งงานกับเธอ อายายืนการกลับไป แน่นอนสิ ตั้งแต่บดีมเห็นสีหน้าหงุดหงิดของราเชนกับจีฟาเมื่อตอนเย็น ภายในใจของตนเองกลับรู้สึกไม่สงบเลย ท่านอายา ควรระวังราเชนกับจีฟา ดูท่าทางของทั้งสองคน เหมือนมีแผนในใจ ก็แค่เห็บหมัดของตระกูลเท่านั้น ไม่ต้องกังวลใจไปหรอกบดีม ตอนนี้นิ่งดูไปก่อนแล้วกัน ว่าจะมาไม้ไหน หากสร้างปัญหาให้ฉันมากแล้วก็กำจัดทิ้งไปจากตระกูลซะ นายก็รู้ว่าฉันไม่เลี้ยงคนที่กล้าแว้งกัดฉัน ถึงแม้ราเชนกับจีฟาจะเป็นญาติผู้น้องของอายา แต่หากอีกฝ่ายกล้าเล่นตุกติกกับตนเองแล้วแล้วก็ อย่าหาว่าเขาใจร้ายก็แล้วกัน อายายิ้มเจ้าเล่ห์ บดีมได้แต่พยักหน้าตอบรับความคิดของเจ้านาย อาจเพราะอารมณ์ดี เลยไม่หงุดหงิดที่ญาติผู้น้องสองคนที่คอยขัดแข้งขัดขาเจ้านายอยู่ตลอดเวลา บดีมแอบหัวเราะอยู่ในใจ แต่ไม่กล้าขัดอารมณ์ดีของอีกฝ่าย นิสัยญาติผู้น้องสองคนนี้อายารู้ดีที่สุด เขาไม่เชื่อหรอกว่าทั้งคู่จะมีปัญญาอะไรมากมาย แค่ให้คนคอยจับตาดูอีกฝ่ายไว้ก็เท่านั้น ถึงสันดานหมารอบกัดของทั้งสองคนจะคอยสร้างปัญหาให้กับเขา ตนเองก็ยังสงสัยว่าทั้งคู่กำลังตั้งหน้าตั้งตาวางแผนอะไรอยู่ เขาจะรอดูทั้งคู่เสียหน้ากระทั่งไม่อาจยืนอยู่ในตระกูลนี้ต่อได้ ราเชนหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์ ก็อย่างที่ผมบอกแหละมายา คุณยังอยากจะมาเจออายาอยู่ไหม ตอนนี้เขาพักอยู่ที่วิลล่า แถมพาผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ญาติเจออีก มายาเงียบไปอึดใจใหญ่ ก่อนทบทวนเรื่องที่เจอผู้หญิงคนนั้นก่อนหน้านี้ ใบไม้เหรอคะ ในใจราเชนหัวเราะจนกรามแทบค้าง แต่พยายามรักษาความสงบ ใช่ ผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ มายาเงียบไปครู่หนึ่ง พรุ่งนี้เช้าฉันจะไปที่นั่น ช่วยส่ง location มาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ พูดจบมายาก็วางสาย จีฟาที่นั่งอยู่ข้างๆก็หัวเราะลั่นออกมา ทีนี้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาจะได้เห็นความพินาศของอายา เช้าวันรุ่งขึ้นใบไม้จ้องมอง ชุดที่สาวใช้เตรียมมาให้กับเธออย่างลำบากใจ ชุดชาวอาหรับ เธอไม่กล้าปฏิเสธ แต่เธอใส่ไม่เป็นจึงได้แต่จ้องมองอย่างเอาเป็นเอาตาย สาวใช้จึงเสนอตัวสอนเธอแต่งตัว หลังจากลองใส่พักใหญ่ ชุดสีชมพูบานเย็น ให้ความรู้สึกอ่อนหวานน่าทะนุถนอม สาวใช้ยิ้มอย่างพึงพอใจและพยักหน้า ใบไม้มองดูตัวเองในกระจกบานใหญ่ ราวกับไม่เชื่อสายตาของตนเอง เธอดูราวกับคนละคน อายาเดินเข้ามาหลังสาวใช้รายงาน ว่าหญิงสาวแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว วินาทีที่เห็นใบไม้นั้น ชายหนุ่มถึงกับตกตะลึงเล็กน้อย ถึงแม้น้ำเสียงไม่แสดงความรู้สึกใดๆก็ตาม แต่การกระทำที่เขาแสดงออกมา ชัดเจนกว่าคำอธิบายใดๆ ผมมารับคุณครับเจ้าหญิงของผม อายายื่นมือของตนเองไปเบื้องหน้าของอีกฝ่าย ใบไม้วางมือของเธอลงบนมือหนา เขาจูบลงบนหลังมือของเธออย่างอ่อนโยน ตอนนี้เธอเริ่มชินกับการนั่งล้อมวงทานอาหาร สาวใช้เดินเข้ามารายงานพ่อบ้าน ก่อนพ่อบ้านตัดสินใจเดินออกไปจากห้อง เสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์เพิ่งสงบลง มายาก้าวลงจากเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว พร้อมถอดแว่นตากันแดดสีดำออก ฉันมาหาอายา ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคะ พ่อบ้านโค้งคำนับ พอเป็นพิธีก่อนพาหญิงสาวเข้าไปภายในวิลล่า อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ ทุกคน ฉันคงไม่ได้มารบกวนการทานอาหารมื้อนี้ของทุกคนนะคะ ใครว่าอย่างนั้นล่ะคะ คุณมายา เชิญนั่งก่อนสิครับ จะได้ทานอาหารพร้อมกันกับพวกเราเลย ลาเชนกวีกวาดดูแลมายาอย่างใส่ใจ อายาจ้องมองท่าทีสนิทสนมชิดเชื้อของลาเชนอย่างสงสัยใคร่รู้ แต่กระนั้นเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรต่อคนทั้งสอง เพียงแค่มองดูเท่านั้น เดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ มายาแทรกกลางระหว่างอายากับใบไม้ราวกับที่ตรงนี้เป็นของเธอมาตั้งแต่แรก เธอจับแขนอายาก่อนนั่งลงไม่ให้อีกฝ่ายลุกหนี บรรยากาศระหว่างอาหารมื้อนี้ดูอึมครึมอย่างประหลาด หลังจากมายานั่งลงเคียงข้างอายา พวกเขาเริ่มต่างก้มหน้าก้มตาทานอาหารราวกับให้หมดมื้อนี้ไป จีฟาจ้องมองท่าทางกระอักกระอ่วนใจของใบไม้ ไม่ทานเยอะๆหน่อยเหรอครับ มื้อนี้คุณทานน้อยจัง ดูท่าอาหารคงไม่ถูกปากของคุณสินะครับ เปล่าค่ะ ฉันเริ่มอิ่มแล้วนะคะ เลยอยากจะขอตัวออกไปเดินให้อาหารย่อยซะหน่อยนะคะ ใบไม้ขอตัวลุกขึ้นเดินออกไปจากวงอาหาร ขณะอายากำลังจะลุกตามเธอ มายาเกาะแขนเขาแน่น แนบลำตัวชิดเขายิ่งกว่าเก่า จนทำให้ราเชนและจีฟาหัวเราะขบขันกระเสือยกใหญ่ คนเสน่ห์แรงก็ลำบากแบบนี้แหละ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันสักคนล่ะ อายา เผื่อจะได้แบ่งเบาภาระให้นาย ราเชนกล่าวอย่างพึงพอใจที่เห็นสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของอีกฝ่าย นั้นยิ่งกลับทำให้ตนเองรู้สึกสนุก ท่ามกลางลมหนาวของทะเลทรายพัดผ่านปะทะใบหน้าของใบไม้ กระทั่งผ้าคลุมไหล่นั้นปลิวไสว ภาพมายาที่นั่งแนบชิดติดอาญา จนไม่หลงเหลือช่องว่างให้กับเธอ พวกเขาทั้งสองคนดูเหมาะสมกัน อย่างไม่ต้องเอ่ยก็รู้ ว่าใครควรอยู่ ใครควรไป ภาพความกว้างใหญ่ของท้องทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา ยิ่งมองยิ่งห่างไกล คุณไม่ควรมายืนตากลมแบบนี้ ระวังจะเป็นหวัด บดีมเอ่ย ระหว่างที่จ้องมองท้องทะเลทรายเช่นเดียวกันกับหญิงสาว คงจะดีถ้าฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ คนพูดราวกับยอมแพ้เช่นนี้ ยิ่งทำให้บดีมอดรู้สึกเป็นห่วงอาญาไม่ได้ แม้ตัวเขาเองไม่ได้ชอบเธอมากนัก โปรดอย่าสงสัยในตัวท่านอาญา ใบไม้เงียบไปครู่หนึ่ง ในที่สุดเธอก็หัวเราะออกมา แม้ท่าทางบดีมเฉยเมยต่อเธอ แต่เมื่อครู่เขาพยายามปลอบใจเธอ มายาทำสีหน้าผิดหวัง เธออุตส่าห์เสนอตัวให้เขาถึงที่นี่ แต่เขากลับนั่งทานอาหารแบบเบื่อหน่าย นับตั้งแต่ใบไม้เดินจากไป จะมาท้อตอนนี้ไม่ได้ เธอต้องก้าวต่อไป ทว่าสถานการณ์กลับยิ่งดูอึดอัด กระทั่งทานอาหารเสร็จ อายารีบปลีกตัวออกห่างจากมายา ผมเคยบอกคุณแล้วไง ว่าผมคบกับใบไม้ ถึงคุณจะคิดยังไงกับผมก็ตาม แต่ใจของผมเป็นของคนอื่นไปแล้ว อายายืนยันความรู้สึกของตนเองกับหญิงสาวตรงหน้า ค่ะ ฉันรู้ แต่ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้ ผมชอบความมุ่งมั่นของคุณนะมายา แต่ผมเตือนคุณไว้ก่อน คุณจะได้ไม่ต้องเสียใจและเสียเวลากับผม ความจริงแล้ว เขาไม่อยากกล่าวล่วงเกินเธอเลย หากไม่จำเป็น นึกไม่ถึงว่าตนเองต้องพูดเคลียร์ให้ฝ่ายเข้าใจอย่างชัดเจน ก่อนเรื่องราวจะบานปลายใหญ่โต คนที่คุณรักอาจจะอยู่ใกล้คุณ แม้กระทั่งตัวคุณเองก็มองไม่เห็นความรู้สึกที่อีกฝ่ายมีให้กับคุณ แต่คนคนนั้นไม่ใช่ผมอย่างแน่นอน มายาตกตะลึงมองอายา ไม่นึกว่าเขาจะปฏิเสธเธออย่างไม่เหลือเยื่อใย ทั้งที่เธอดึงดันจะรักเขา แต่ในตอนนี้ เธอเริ่มรู้สึกลังเล ลาเชนเห็นสถานการณ์เริ่มไม่เป็นดังที่ตนเองหวัง เขาจึงเอ่ยปากว่า ถ้าเป็นผมผมเลือกคุณมายา คุณเหมาะสมที่จะเป็นคุณผู้หญิงของวิลล่าแห่งนี้ มากกว่าผู้หญิงชาวต่างชาติคนนั้น ถึงแม้ทุกอย่างจะไม่ราบรื่น แต่อย่ากังวลไปเลย ผมอยู่ข้างคุณ ผมจะคอยสนับสนุนคุณเองมายา เธอมองสีหน้าเข้าอกเข้าใจของลาเชน หญิงสาวจึงยิ้มอ่อนโยน คุณจะสนับสนุนฉันยังไงคะ ลาเชนขมวดคิ้วนิดๆ แม้จะมีปัญหาอยู่บ้างที่จะลงมือ หลังจากเดินตามหาใบไม้ภายในวิลล่าไม่กี่นาที เขาก็เห็นเธอยืนเคียงข้างกับบดีม ทั้งคู่คุยกันอย่างเพลิดเพลิน เมื่ออายาเห็นภาพทั้งคู่ตรงหน้า ก็อดไม่ได้ที่จะเค้นเสียงอย่างเย็นชา ไม่นึกเลย ว่าทั้งสองคนจะสนิทกันขนาดนี้ ความจริงเขาอยากจะลากตัวเธอออกมาตรงๆ แต่นั่นอาจจะเป็นการไม่ไว้หน้าของบดีม เขายังไม่อยากสูญเสียบริการฝีมือดีคนนี้ เพราะความหึงหวงคิดเล็กคิดน้อยของตนเอง อายาจึงกระแอม บดีมขมวดคิ้วอย่างลืมตัว ไม่คิดว่าเจ้านายจะมาเห็นตนเองพูดคุยกับหญิงสาว เขาจึงกล่าว ผมขอตัวนะครับ คุณใบไม้ หญิงสาวพยักหน้า ค่ะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนฉันนะคะ นายยังไม่รีบไปจัดการธุระที่ฉันสั่งอีกเหรอ อายาเป็นฝ่ายพูดตัดบทสนทนาระหว่างบดีมกับใบไม้อย่างรวบรัด บดีมเบิ่งตากว้างอย่างตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาทำอะไรให้ท่านอายาโกรธ สีหน้าเดือดดาลของอายา น้อยนักที่จะแสดงออกมาอย่างเปิดเผย บดีมรีบร้อนจากไปอย่างงงๆ ใบไม้เห็นสีหน้าของชายหนุ่มแย่มาก เธอจึงเอ่ยถามอย่างเป็นกังวล เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ ชายหนุ่มก้มหน้าลงเล็กน้อย พูดอย่างช้าๆว่า มีปัญหานิดหน่อย ที่ต้องให้บดีมรีบไปเคลียร์ให้ผม ขอโทษด้วยนะครับ ใบไม้สงสัยก่อนเอ่ย คุณรีบไปทำธุระเถอะนะคะ ไม่ต้องห่วงฉัน ใบไม้ส่ายหน้า ชายหนุ่มกับโน้มกายลงมาจูบริมฝีปากของเธอ หญิงสาวตกใจเหลียวมองบริเวณรอบข้างไม่มีคน เธอค่อยผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก อายามองปากที่เม้มของหญิงสาว เธอกลัวใครมากขนาดนี้ ทั้งที่เขายอมเปิดเผยทุกอย่างภายในใจให้กับเธอได้รับรู้ แต่เธอไม่กล้าแม้กระทั่งแสดงความรักต่อเขา ราวกับเขาเป็นโจรผู้ร้ายที่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆสายตาคนอื่น อายาขมวดคิ้ว ในใจยังคงเหมือนมีเส้นบางๆขวางกั้นระหว่างเธอกับเขา คุณไม่สบายใจที่ผมจูบคุณอย่างนั้นเหรอครับ กระทั่งสายตาของเธอยังไม่กล้าสบตาเขาเลย ชายหนุ่มไม่พูดอะไรไร้สาระกับหญิงสาวต่อ มือข้างหนึ่งของเขาโอบรัดเอวบางไว้ ส่วนอีกข้างยึดปลายคางสวยของเธอ เขาโน้มตัวทำตามสิ่งที่ใจของตนเองปรารถนาจูบอย่างดุดัน ในสมองของเธอหลงเหลือเพียงแต่ภาพสีขาวโพลน มือของเธอโอบคออีกฝ่ายระหว่างจูบเขาลุกล้ำครอบครองริมฝีปากของเธอ เขาจ้องเธออย่างลึกซึ้งราวกับสแกนความรู้สึกนึกคิดของเธอ ห้ามมีใจให้กับผู้ชายคนอื่นนอกจากผม ฮะ ใบไม้ตกตะลึง คงเป็นเพราะเห็นเธอคุยกับบดีม ด้วยท่าทีที่สนิทสนม จึงทำให้ชายหนุ่มเข้าใจผิด ฉันจะไปมีใจให้คนอื่นได้ยังไงล่ะคะ ใบไม้ซบใบหน้าของตนลงบนแผ่นอกแก่งของอีกฝ่าย แล้วทำไมถึงดูสนิทกันนัก ทั้งที่ปกติพวกคุณต่างเฉยเมยต่อกัน เขาก็แค่พูดปลอบใจฉันเท่านั้นนะคะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลยจริงๆ คุณจะเชื่อฉันไหมล่ะคะอายา ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ต่อไปถ้าคุณมีอะไร คุณต้องบอกผมเพียงคนเดียวเท่านั้น ผมไม่อยากหึงคุณที่ใกล้ชิดกับคนอื่นทุกครั้ง ค่ะ ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอเงียบๆ พลางกระชับคนในอ้อมกอด มายา หากคุณมัวแต่จ้องมองอยู่แบบนี้ไม่รีบลงมือแล้วก็ คงไม่ทันการแน่ มายากอดอกจ้องมองดูความดูดดื่มของทั้งคู่ที่ระเบียงของวิลล่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เห็นเธออยู่ในสายตาเลยสักนิด ลาเชนโวยวายแทนหญิงสาวที่อยู่ข้างตน คืนนี้เป็นคืนเดือนมืด หากจะทำอะไรก็ควรรีบทำในคืนนี้ มายาจ้องเขม็งอยู่ครู่ใหญ่ ขณะกำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดี เธออาจจะไม่มีโอกาสใกล้ชิดกับอายาอีกแล้ว เธอต้องรีบคว้าโอกาสคืนนี้ดู ลาเชนคะ เรื่องที่คุณขอให้ฉันช่วย ฉันจะตอบตกลงหลังจากแผนครั้งนี้สำเร็จ คุณหาทางให้ฉันได้เป็นผู้หญิงของอายาโดยสมบูรณ์แล้วก็ ฉันจะให้คุณมากกว่าข้อเรียกร้องนั้น พูดจบมายาหมุนตัวเดินจากไป จีฟาแกมออกมาหลังจากเห็นสีหน้าครุ่นคิดของลาเชน เขาได้ฟังสิ่งที่เจรจาระหว่างลาเชนกับมายาแล้ว จึงตัดสินใจลงมืออย่างรวดเร็ว ใบไม้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้ชายสองคนตรงหน้าเธอ นอกจากทั้งสองคนเป็นญาติของอายาเท่านั้น พวกเขามาหาเธอทำไมกัน คืนนี้มีดินเนอร์เลี้ยงต้อนรับมายา คุณคงจะมาร่วมงานต้อนรับด้วย ใบไม้ไม่มั่นใจว่าทั้งสองคนเจตนาดีหรือไม่ หากมีการจัดงานเลี้ยงจริง ทำไมก่อนหน้านี้อายาถึงไม่บอกเธอ ลาเชนสังเกตเห็นท่าทีอีกฝ่ายไม่วางใจพวกตนจึงกล่าว มายามาอย่างกระทันหันจึงไม่มีการเตรียมงานไว้ล่วงหน้า แต่เมื่อเธอมาก็เท่ากับว่าเธอเป็นแขกของวิลล่าแห่งนี้ ใบไม้เริ่มคลายข้อสงสัย เธอจึงพยักหน้าตอบรับคำเชิญ ฉันจะไปร่วมงานค่ะ งานนี้จัดขึ้นที่ไหนคะ ห้องรับรอง หากเธอไม่รู้แล้วก็ถามสาวใช้ในวิลล่าดูก็ได้ ค่ะ เมื่อแน่ใจว่าใบไม้ยืนยันจะไปร่วมงานอย่างแน่นอน พวกเขาสองคนจึงคิดวิธีการหลอกใช้เธอโดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัว
โดยที่
ปกติอายาไม่ค่อยสนใจงานเลี้ยงแบบนี้แต่ไหนแต่ไร
มา
เขามักจะปล่อยให้คนในครอบครัวของตนเองจัดการโดยไม่ไปร่วมงาน
โดย
แต่ครั้งนี้ใบไม้ร่วมงานเลี้ยงกับญาติของเขา ซึ่งถือเป็นครั้งแรก เธออาจจะลำบากใจเรื่องภาษา หลังจากอายาตัดสินใจร่วมงาน เพื่อคลี่คลายความกังวลใจให้กับหญิงสาว เขาจึงไม่ได้คิดอะไรมาก มุมปากของราเชนโค้งเป็นรอยยิ้ม เขามองอายาที่มักจะดูแคลนตนเองมาโดยตลอด ส่วนใหญ่อีกฝ่ายมักจะระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี คาดไม่ถึงว่าอายาจะไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด ว่าพวกเขากำลังใช้แผนง่ายๆนี้ โดยที่อีกฝ่ายไม่สนใจเบื้องลึกเบื้องหลัง อายามักจะวางตนเองอยู่เหนือพวกเขาทั้งสองคนมาตั้งแต่เด็ก
มา
จนเคยชินกับการดูคนแหงนมองด้วยความนับถือ และกิ่งเกงในความสามารถ แต่กลับไม่เคยลิ้มรสความเจ็บปวดของการถูกใครดูถูกเหยียดหยาม ความรู้สึกสูญเสียคนรัก เพียงเพราะทุกคนต่างหลงไหลชื่นชมในตัวของอายา เนิ่นนานเท่าไหร่แล้ว ที่พวกเขาสองคนต้องตกอยู่ภายใต้เงา และคำเปรียบเทียบ กระทั่งไม่หลงเหลือความภาคภูมิใจในตนเองเลย จอมปลอม ก็แค่แกทำเป็นเต็มใจร่วมงาน หากไม่ใช่เพราะยายต่างชาตินั่น ก็คงไม่มาร่วมงานอย่างแน่นอน ราเชนพูดด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว รอให้แผนสำเร็จก่อน ค่อยดูหน้ามันจะหยิ่งผยองแบบนี้ได้ตลอดไหม จีฟาสะใจอยู่ลึกๆ หากทำสำเร็จ ตนเองได้ระบายความโมโหจากเหตุการณ์ครั้งที่ผ่านๆมา โดยเฉพาะเรื่องศักดิ์ศรียิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่หล่อเหลาของอาญา ทำให้พวกเขาทั้งสองคนถูกมองเป็นตัวประกอบธรรมดาไปเท่านั้น ไม่มีความสำคัญต่อตระกูลเลยสักนิด แม้กระทั่งความรักที่ผ่านมา ก็มีแต่เพียงทางผ่านเพื่อให้ผู้หญิงเหล่านั้นได้เข้าใกล้ชิดกับอาญา สายตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ที่ตนเองมีต่ออีกฝ่าย แม้ภายนอกพวกเขาพยายามแย่งชิงอำนาจจากอาญามาโดยตลอด แต่รากฐานของอาญาไม่ใช่เพียงแค่พวกเขาสองคนร่วมมือกันแล้วจะสำเร็จ มีแต่ครั้งนี้เท่านั้น ทำลายจุดอ่อนที่สุดของอาญา ก็สามารถเปลี่ยนโฉมขั้วอำนาจได้อย่างสิ้นเชิงในชั่วข้ามคืน ใบไม้ก้มสำรวจชุดสีครีมที่เธอสวมใส่ร่วมงานในคืนนี้ ความรู้สึกบ่งบอกว่าเธอไม่ควรอยู่ใกล้กับมายาเลย แต่เธอไม่ต้องการให้อายาลำบากใจ ใบไม้เดินตามสาวใช้มาที่ห้องรับรองของวิลล่า ขณะที่เธอกวาดตามองดู ก็พบอายากับบดีม ชายหนุ่มพยักหน้าให้บดีม โดยไม่ได้พูดอะไร ใบไม้เดินทอดน่องไปหาชายหนุ่ม เธอนั่งลงตรงตำแหน่งข้างเขา หลังจากได้เห็นมายา เธอก็เลือกนั่งขนาบข้างของอายาเช่นกัน สองสาวดึงดูดความสนใจของหนุ่มๆภายในงานเลี้ยงไม่น้อย ระหว่างกำลังเริ่มงาน เสียงลาเชนแนะนำ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งที่เราต้อนรับสาวสวย ท่านนี้คือมายา เธอเป็นพันธมิตรของพวกเราในการร่วมลงทุนธุรกิจหลายตัว ค่ำคืนนี้ถือเป็นการเลี้ยงขอบคุณ ที่เธอเลือกอยู่ข้างตระกูลของเรามาโดยตลอด เสียงปรบมือ พร้อมคำชื่นชมมายาอย่างไม่ขาดสาย เธอส่งยิ้มอย่างอ่อนโยน หันหน้ามองอายาที่นั่งอยู่ข้างๆเธอ ใบไม้รู้สึกลนลานทำอะไรไม่ถูก ในใจไม่ยอมสงบ เหมือนอย่างท่าทีภายนอกของเธอ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษสำหรับฉันมาก ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นแค่พันธมิตรของพวกคุณเท่านั้น แต่ฉันยังหวังว่าจะเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะอายา ทุกคนต่างตกตะลึง ความกล้าหาญของหญิงสาวที่ไม่เหมือนใคร นึกไม่ถึงว่าเธอจะกล้าเสนอตัวอย่างเปิดเผยขนาดนี้ หลังจากมายากล่าวจบ สายตาทุกคู่ต่างรอคำตอบของอายา ผมหลงนึกว่าคุณจะเข้าใจและยอมรับความจริงซะอีก แต่ผมกลับคิดผิด ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเธอต้องการให้ใบไม้รู้สึกกังวลใจ ในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอ งั้นคงต้องให้ชัดเจนกว่านี้สินะ มายาขมวดคิ้ว ดวงตาทอประกายแววงุนงง เธอไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร จู่ๆอายาลุกจากเก้าอี้ที่นั่ง เขาคุกเข่าลงข้างกายของใบไม้ แต่งงานกับผมนะใบไม้ บดีมยื่นกล่องกำมะหยี่สีดำให้อายา เขาบรรจงเปิดกล่องอย่างช้าๆ แหวนเพชรสิบห้ากะรัตส่องประกายเจิดจรัสเมื่ออยู่เบื้องหน้าของหญิงสาว เมื่อเห็นแหวนน้ำตาของใบไม้ไหลรินไม่หยุด เธอไม่คิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ขอเธอแต่งงานในวันนี้ ตอนแรกเธอรู้สึกลังเลใจในตัวเขา แต่ไม่คิดเลยว่า ใบไม้แต่งงานกับผมนะ ชายหนุ่มยังคงย้ำคำถามเดิมกับหญิงสาว สายตาคนในครอบครัวของชายหนุ่มจ้องมองเธอราวกับรอคอยคำตอบ ในที่สุดเธอก็พยักหน้าอย่างเขินอาย อายาดีใจอุ้มใบไม้หมุนไปมารอบๆ พลางตะโกน ในที่สุดผมก็ได้แต่งงานสละโสดสักที จากนั้นเสียงแสดงความยินดีของญาติๆดังขึ้น การขอแต่งงานวันนี้อาจจะปุบปับไปบ้าง แต่เขาไม่ต้องการให้ใครมายุแยงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับใบไม้อีก โชคดีที่เขาเตรียมตัวล่วงหน้ากับบดีมแล้ว จึงไม่รู้สึกตื่นเต้นมากนัก ใบหน้าอายาเต็มไปด้วยรอยยิ้มกว้าง ทว่าเขาไม่สังเกตดวงตากระหยิ่มยิ้มย่องไม่เลิกลาของราเชน มายารู้สึกอิจฉาจนหลายคนจับสังเกตได้ แต่เธอเสแสร้งแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ยินดีด้วยนะคะใบไม้ งั้นถือโอกาสนี้ดื่มฉลองให้ทั้งคู่เลยแล้วกัน จีฟากระหยิ่มยิ้มเยาะหน้าตาฉายแววเจ้าเล่ห์ ดื่มฉลองขอให้ทั้งคู่มีลูกทันใจ ผมเริ่มอยากจะอุ้มหลานซะแล้ว เมื่อพูดจบจีฟากระดกไวน์แดงในมือของตน บดีมรู้สึกประหลาดใจ แต่สายตาเขาจ้องเขม็งที่มายา เพียงเก็บความรู้สึกไว้ภายใน น่าเสียดายที่เธอไม่รับรู้ถึงสายตาห่วงใยคู่นั้น อายาชนแก้วดื่มฉลองอย่างยินดี มายารู้สึกไม่สบายจึงขอตัวกลับห้องของตนเองก่อน แต่ในขณะเดียวกันที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับการดื่มฉลองอย่างเมามาย มายาย่องเข้าไปภายในห้องของอายาอย่างง่ายดาย เพื่อหลอกล่ออายาให้เมามายไม่ได้สติ อาศัยลาเชนและจีฟา ชวนอีกฝ่ายดื่มช่วงงานเลี้ยงฉลองให้มากที่สุด ใบหน้าคมสันแดงละเลื่อนดูเย้ายวนกว่าปกติ อายาทิ้งตัวลงบนเตียงหลับสนิท มายาจ้องมองดูชายหนุ่มบนเตียงเหมือนหลับไปแล้ว เธอนึกถึงตอนเขาขอใบไม้แต่งงาน เธอรู้สึกเจ็บจี๊ดหัวใจราวกับจะตายให้ได้เสียตรงนั้น มิน่าเล่าสองคนนั้นถึงได้กำชับเธอ ให้รอพวกเขามอมเหล้าอายาให้ได้ก่อน แล้วทุกอย่างจะง่ายดาย บางทีโชคชะตาก็มักจะเล่นตลกกับเรา เธอมีพร้อมทุกอย่าง แต่ขาดชายที่เธอรักเท่านั้นเพียงอย่างเดียว ในเมื่อเธอต้องการก็ต้องช่วงชิงมา มายามองดูใบหน้าของอายาอย่างใจลอย ในเมื่อฉันไม่ได้ใจ แต่ก็ขอครอบครองคุณก็ยังดี มายาถอดเสื้อผ้าบนเรือนร่างของตนเองออก กระทั่งร่างกายของเธอเปลือยเปล่า เธออมยิ้มมองอายาด้วยสายตาหยาดเยิ้มก่อนค่อยๆทรุดตัวลงบนเตียง มือบางถอดเสื้อผ้าของอีกฝ่ายโยนทิ้ง ตั้งแต่เธอรู้จักอายา เธอก็ตกหลุมรักเขาทันที ยิ่งอยู่ใกล้เขามากเท่าไหร่ เธอยิ่งถลำลึกจนไม่อาจถอนตัวได้ แต่เขาก็ไม่สนใจเธอเลย กระทั่งหลายปีผ่านมา เธอได้เพียงแต่รอคอยเขา สุดท้าย เขากลับกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่เธอ ความรักค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความต้องการจะครอบครอง ตอนนี้เธอได้โอกาสแล้ว เธอจะทำให้ผู้หญิงที่ต้องการแย่งผู้ชายของเธอต้องเสียใจ ครั้งนี้เธอทุ่มเทสุดตัวเพื่อโชคที่เธอไขว่คว้ามาไว้ในมือ โปรดติดตามตอนต่อไป